たまに足踏み外したかて、二人でいてたら心配あらへんよ。
เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม
真帆くん王子
อยู่กับผมนัทนะฮะ กับช่อง NutjiNice แล้วก็อยู่กันในเกม Princess Connect Re Dive นั่นเองนะครับผม และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะฮะ กับการรีตู้แล้วก็มาเป็นตู้ที่เป็น 2 ดาวซะด้วย แต่ไม่ใช่แค่ 2 ดาวมาตัวเดียวนะครับผมที่มาเป็นตัวใหม่ มันก็มีการเพิ่ม rate ของ 3 ดาวตัวอื่นด้วยนะครับผม อ่ะ มาดูกันเลย 2 ดาวที่เข้ามาในตู้นี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ใน rate ของตู้นี้นั่นก็คือริน 2 ดาวนั่นเองนะครับผม เป็นตัวละครที่อยู่ในแถวกลางนั่นเองนะครับ พร้อมกับเพิ่ม rate ของมาโฮ แล้วก็มาโคโตะไปด้วยนะครับผม แน่นอนนะครับว่า 2 ดาวที่มาอย่างนี้เนี่ย มันเป็นตัวที่เอาจริงๆถ้าทำเป็น 3 ดาวตัวนี้ก็น่าจะเก่งนะครับน้องริน เพราะว่า น้องเขาเนี่ยมีการฟื้นฟูทั้งเลือด มีการ ทั้งเพิ่ม buff ทั้งเกราะแล้วก็โจมตีนะครับผม ถ้าน้องอยู่ในระดับ 3 ดาวก็น่าจะน่าหยิบมาใช้อยู่พอตัวนะครับ แต่ 2 ดาวนี่ขอเอาไว้ก่อนแล้วกันถ้าได้มา <laughs> มาโฮผมก็ได้มาแล้วนะครับ ต้นเกมถือว่ายังใช้ดีอยู่ แต่ถือว่าถ้าไปหลังแบบ meta อื่นนะน้องอาจจะไม่ได้อยู่ในทีมแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนมาโคโตะนี่ผมเป็นตัวที่ต้องการหามากเลยนะครับ ในการที่แบบมันมีกลุ่มขายดีอยู่อะถ้ามีมาโคโตะคู่กับจุนถือว่า OP จัดเลยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ขาดมาโคโตะอยู่นั่นเองนะครับ ก็มีการเพิ่มโหลด <laughs> เพิ่ม rate มาโคโตะด้วย ก็ว่าจะมาสุ่มกันซะหน่อยนะครับผม เพชรก็ประมาณนี้ฮะ22,000ก็ประมาณจะมาหา 3 ดาวสักตัว 2 ตัวก็ยังดีนะครับ แล้วก็เอาเศษเนี่ยขึ้น 3 ดาวให้กับน้อง พุดดิ้งของเราด้วยนะครับผม มิยาโกะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้ว <laughs> 60 กว่าเศษเท่าเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยนะฮะ ก็ว่าจะเอาน้องขึ้น 3 ดาวสักหน่อยถือว่าน้องถือว่าเป็นแท้งที่ดีเลยนะครับผม ส่วนฮิวก็มีแล้วนะครับ อย่างยุยกับ จิกะ ก็ถือว่ายังพอตุๆไถ่ไปได้อยู่ เพราะว่าถ้าได้น้องรีนมาก็คือน้องกระรอกของเรานะครับผมก็
王子はんの道筋はうちが照らします。
งั้นๆนะ โอเคครับคุณผู้ชม
この剣を振らずに済む世の中。
เรา จะทำการ เดี๋ยวกูเข้าบ้านกูทำไมเนี่ย <laughs> กูเข้ากิวของกูทำไม
どうぞ。
โอเค ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับผม let's go มึงมีตัวนี้ยัง มาโฮก็ยังไม่มีใช่ไหมมาโคโตะมึงก็ยังไม่มี
อะไร ไม่มี
มันถือว่าตัวดีอยู่นะ โดยเฉพาะมาโคโตะเนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่ดีโคตร แต่ว่า มันก็เพิ่ม rate นั่นแหละ rate หลายตัวด้วย
อืม
มีเพิ่มริน2ดาว ตัวละคร pick up มีเพิ่ม rate มาโฮเพิ่ม rate มาโคโตะเพิ่ม rate ริน เพิ่ม rate คาโอริ เพิ่ม rate มาฮิรุเพิ่ม rate ชิโอริ แล้วก็ริมะไอ้พวกนี้คือเพิ่ม rate หมด
อือฮึ
เออ แต่มีเพิ่ม rate 3ดาวอยู่ 2 ตัวก็คือมาโฮกับมาโคโตะแค่นั้นเอง ที่เหลือ 2 ดาวหมด ยกเว้นริมะที่เป็น 1 ดาวไอตัวแก่น่ะไอตัวลามะ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นกูเลยตั้งใจว่ากูจะมาหาแค่มาโคโตะก็พอ เออ ถ้าได้ตัวอื่น 3 ดาวที่ไม่ซ้ำก็ดี
ว่า
ด้วยงบ 22,000 กูนี่แหละ
เหมือนสองกูจะพอไหมวะ
เดี๋ยว 10,000มันต้องพอแหละ10,000มึงอ่ะ
เออ
<laughs> ไม่พอก็แปลกป่ะ
เย้
ขึ้นหน้า stream แล้ว ให้กูซูมก่อนป่ะ
มึงสุดก่อนก็ได้เดี๋ยวกูไปดูมึง
มา
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น ชาวไทยกูประเทศไทย
ถ้ามึงต้องการ damage ตีแรงๆอ่ะ มาโคโตะเลย แล้วมาเพิ่ม rate ด้วยก็ถือว่าดี 1,500 roll แรก ไป
เฮ้ยกูท้อกับการดูของเพื่อนแล้วไม่ออกโอ้โหโอ้โห
โอ้รุ้งเถอะ โอ้โห
อ้าวกูจะพอไหมเนี่ยไอ้เวน
ทองกี่ใบวะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหสอง เม็ดไหนเพิ่มเรทมึงไงไอ้เหี้ยนี่เรทหนึ่งดาวไอ้เหี้ย
เห็นไหม ได้ง่าย
なに、
ฮะ
ไม่แปลกใจไม่แปลกใจได้ง่าย
あちゃんも一緒にダラダラする？
skip เลย โอ้ไม่เจ้า 2ดาวมันได้ง่ายอยู่แล้ว
โอ้โหและตัวหนึ่ง
อ่ะ roll ที่2ไป
ฮ่า
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหปวดหัวเลย
โอ้โห
ปวดหัวเลย
กูเย็นเมส จีหลังนะตอนนี้ไอ้สัตว์ โอ้โห
โอ้
โอ้โหเย้
ดีมาเนี่ยตัวใน raid ฮิโยริ
อืม
โอ้โหแม่เจ้า
มึงมีแล้วโอ้โหโอ้โหมึง นั่นมีหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยเนี่ย
นะลีนมาบ่อยมากเลยอ่ะ ไม่แปลกใจหรอก ถ้าเพิ่ม rate อ่ะ2ดาวออกมาแน่2ดาวอีกตัวจะเป็นลินหรือเปล่า
あかり、
เอาว่ะ
初めての
ไม่เคยมีตัวนี้ที
อาคาอาคาลีเออ
ことばかりだけど。
roll 3ไป 4,500
เออกู โหเมงเลย ว้าว เมง
仲間が増えます。
กูท้อไอ้เหี้ยของกูจะพอไหมเนี่ย
แม่งเอ้ยเก็บมาทั้งเดือน เพชรที่กูเก็บมาทั้งเดือน ไอ้สัตว์เอ้
กูท้อไอ้เหี้ย
ย
ดูมึงก็ท้อแล้วไอ้สัตว์กูจะไหวไหมว่า 12,000
โอ้ยทามากิตัวนี้ดีอยู่แนวหน้าดีอยู่
私に目をつけるとはお目が
แต่
กู
高い。
อัพเต็มอะ
มีแล้วไง
今ならお安くしておく。
แม่งคลิปเลย โอ้โห3โอ้โห
เจอ
โร4แล้วป่ะ ไป
สี่สี่ แต่เด้อกูท้อแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่เจ้า
素敵な仲間。
ย่า6,000เลยน่ะ
แม่เจ้า โอ้โห
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
กูขอ3ดาวเฮ้อขอร้องล่ะขอร้องล่ะขอ3 ดาวเฮ้อขอร้องล่ะขอร้องล่ะ
โอ้โห สะดือ อย่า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 ทับทับอย่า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 
มาโคโตะเนี่ยกูข
ไอไอ
อมาโคโตะเนี่ยขอเหอะขอเหอะ
ไอ ไอดีบักครับไอดีบักไอดีบักหรือเปล่า
จีเจมจี จีวาครับผมโอตายโอตายแล้วโอตายโอ้ย
โอ้โห โอ้กูท้อไอ้เหี้ย
นี่มันเพิ่ม rate จริงปะเนี่ย เพิ่ม rate จริงปะเนี่ย2ดาวกี่ตัว3ตัวก็ดีแต่
เฮ้ยสามสามไอ้
เ
ไอ้เหี้ย
เหนื่อยใจว่ะ
โอ้โห
กูกะ คลิปเลย
กูไม่กูไม่พอแน่
โอ้ลินมาบ่อยเหลือเกินลินอ่ะ ต่อเลย
กูไม่พอ
โลเท่าไหร่แล้ววะ
โลที่หกไอ้หกแล้วหกหก
โล 6
โอ้โห
โอ้โหว้าว
ครับไอ้เหี้ย เจ๊แม่
GM ไอดีกูบัก
เหี้ย
GM
บักเลยเหี้ยบักเลยกูว่าบัก
โอลินโอปล่อยเกิน3ดาวอ่ะ มันการันตีป่ะเนี่ยมันสามารถบอแต้มแรกตัวละครที่มีเห็นไหม เนี่ย
อ่ะฮะ
ถ้ามันบอกว่าถึง300 PT อ่ะจะแลกได้ตัวหนึ่ง
โอ้300เลยนะ
ใช่ 300คิดดูสุ่มกี่รอบอ่ะ60เอง
นี่แม่ 30 60เองเหรอ
มึงดู
โอ้โหแม่หก
ไปครั้งที่7
ได้ทีละ10เองอ่ะได้ทีละแต้มอ่ะเปิดโรแค่แต้มนึง
โอ้
素敵な仲間が増えますよ。
กู โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
ไม่มีคำว่ารุ้งเลยไม่สามดาวมึง
กูจะเลิกเล่นก็อย่างนี้แหละเอาจริงดิ <laughs> กูจะเลิกเล่นก็อย่างนี้แหละมาทีเถอะครั้งที่8ไป
สองดาวไอ้สัส
โอ้โห
ใจแล้วกูไอ้เหี้ยกูจะพอไหม
โอ้โห ใจชื้นขึ้นมาเลย
หมดแล้วมั้งนะ จะหมดแล้วมั้งนะ
ครั้งที่9โอ้โหแล้วมืด โอ้โหเดี๋ยวนะ
โอ้
โอ้ทองก็มาเยอะเกินทองแม่เจ้า โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหลิดโอ
กูคน้โน
my god
ไอ้เหี้ยไปสามดาวมั้งวันนี้เหี้ยยิงมึงไอ้เหี้ย ไปสามดาวแล้วมั้งนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ずーっと一緒に歩きまひょ。
ชาติหมื่นหรือ9,000
ขอร้องล่ะ
ด้วย
ขอร้องล่ะขอร้องล่ะ3ดาวมาโคโตะขอร้องล่ะ โอ้โหเหลือโอ้ my god โอ้โห
มันมีคำว่าลุ้น ในสายตา
โอ้
กู
แม่เจ้าแม่เจ้า
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย หมื่นนึง
แม่เจ้า ครั้งที่11ไป
11
โห
อู้ อู้
มันเพิ่ม rate มา
โอ้ my god
ให้ผมปะเนี่ย
บักแล้วไอ้เหี้ยบัก โกหกไอ้เหี้ยตู้โกหกไอ้สัตว์กูทวนสุ่มด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้าเหลือกี่เพชรเนี่ย เหลือ 6,000
เก้าเป็ด
4 รอบ
โอ้ยเหี้ยได้
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
สี่รอบไอ้
<laughs> 4 รอบสุดท้าย ต้องมาแล้วล่ะ รอบที่12มาเหอะมาโคโตะ มาเถอะ3 ดาวตัวไหนก็ได้อะที่ไม่ใช่ตัวซ้ำอะก็เหอะ โอ้
โอ้ยไม่มา
ไก่แจ้ เลยโอ้ยมาว่ะ
เฮ้ยที่มาว่ะ
เฮ้ยแต่มันไม่โหลดอ่ะ เอาว่ะ
เออ
โอ้โห
เอาว่ะ
โอ้โหขอเหอะมาโคโตะกูขอละ
ไอ้ว่ะ
ซื้อดูนะมาปะ ยัง ใบนี้แหละ ปึ๊บที่อยู่ตรงนั้นหรือว่าจะเป็นนายเหนือหัว
ยะ เอาหัว
โอ้นี่นอน
行くウィズ
ไม่ได้ใช้อะดิ
シャグシャニナシ
ก็ตัวใหม่นะเก็บไว้
เชื่อกู 20,000 3 ดาวตัวหนึ่งโอ้โห 20,000
ก็ตัวใหม่ ก็ตัวใหม่นะเก็บไว้ก่อน
ก็ตัวใหม่อะแต่โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคไปต่อ โอ้โหไม่ลุ้งเลยอ่ะไม่ลุ้งให้กูชื่นใจสักลุ้งเลยอ่ะ แม่เจ้า
20,000ได้ตัวนึงนี่
20,000ได้ตัวพันนี้
12,000
20,000ได้ตัวพันนี้นะ
ตัว
ไป
การันตีก็แม่งไม่มา
ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วแหละเกมเนี่ยสุ่มๆให้หมดไปดิ
素敵な仲間が増えますよ。
อย่าพูดกันดิกูยังไม่พ้นปีศาจทับแปดเลยเฮีย เอสเมซุง
ครั้งสุดท้าย รอบที่15ขอลองละ3 ดาวมา
เปี้ยง เปิดไป150
โอ้โห
ถือว่าผม
สยบเซียน โอ้สยบเซียน
กูเห็นแล้วท้อไอ้เหี้ยกูจะได้ไหมเนี่ย
สยบเซียนว่ะ โอ้เอลิโกโอ้ มี2ดาวตัวไหนที่ยังไม่ได้บ้างวะ ลินอีกแล้ว <laughs> บึ้งอีกแล้วเหรอ โอ้
กูหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มาให้หมดเลยเย้
อาคาริ เออ
เดี๋ยวนี่ดีกว่าเดี๋ยวิเอาตัวนี้3ดาวดีกว่ามา
ไปด ดูดิ
เพิ่มดาว นี่ไง ท้อเลยนะเว้ย
主様、旅の準備を
กูท้อ
ท้อเลยนะเว้ย
整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
เกียร์ 493 493 16 ชิ้น โอเค แล้วก็มาที่ตัวละคร
สามดาวกี้
เฮ้ยอีก2อีก20ดาว มันเกิน limit ของนั้นแล้วไง แล้วก็ limit ต่อไปใช้5ก้อน
อ๋อ
主様、旅の準備を整えて、
5ก้อน
より充実した冒険をいたしましょう。
ไหนวะ นี่ไง ใช้100อ่ะ อัพ3ดาว เพิ่ม
ท่อเลย
ไป
ท่อเลยครับท่อเลย
แข็งแกร่งอีกขั้นแล้วใช่ไตกูนี่แหละ
プリンを食べたら強くなったの。
โอ้ฉันแม่งเพิ่มมา400เหรอ
พอแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเกมนี้
ค่าพลัง
<laughs> ก็เกลือชิบหายเลย